ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็พบกับ MZTVCH นะครับผม วันนี้เราจะมาสอนการ redeem key เกม Overwatch นะฮะ อ๋อ นี่ โอเค เริ่มแรกแล้วก็ เข้าเว็บ battle.net มานะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ ใครยังไม่มีบัญชีกดสร้างบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับผม ตรงนี้ ก็คือ โหลดแอป Desktop ก็คือเป็นโปรแกรมเอาไว้เล่นนั่นเองนะฮะ สามารถกดดาวน์โหลดได้จากตรงนี้ได้เลยนะฮะ ก็เข้ามาปุ๊บ ถ้ามีบัญชีแล้วก็กดเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับผม โอเค มี Facebook สามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้นะครับผม โอเค ของผมล็อกอินผ่าน Facebook นะฮะ โอ้ สักครู่หนึ่ง โอเค มาถึงตรงนี้ พอดี ลูกเพจ ถามมานะฮะว่ามันจะ redeem ยังไงนะครับ ก็มองไปที่ทางขวามือของท่านนะครับ ก็จะเห็นชื่อของเรานะที่เราได้ตั้งไว้ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ การตั้งค่าบัญชี นี่นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เลยครับ เขียวๆเด่นๆนี่เลยครับ เพิ่มรหัสติดตั้งเกม ครับผม กดไปเลย ก็ มาถึงป้อนรหัสตรงนี้ ก็ให้ไป หาซื้อคีย์นะครับ สำหรับคนที่มีคีย์เราก็ใส่ไปเลย วันนี้ผมก็จะ ใส่คีย์นะครับ ผมจะ กดแรกแล้วขอบคุณ คีย์จากร้าน MZTV Shop ด้วยนะครับผม คุณกำลังแลกใช้ Overwatch Origin Edition กดดำเนินการต่อไปเลยนะ เย้ มีเกมเล่นแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณได้เป็น Overwatch Origin Edition แล้ว ร้านผมก็ขายอยู่นะฮะ ก็คือ MZTV Shop นี่แหละ ฝากร้านกันนิดนึงหน่อยนะจ๊ะ เข้าไปก็ถูกใจกันได้นะฮะ โอเค นี่นะฮะ หลังจากนั้นก็มาเข้าตรงแอปนี่นะครับ กด เล่นได้เลย สำหรับ ผู้ที่ไอ้นี่ตอนแรกก็ต้องดาวน์โหลดกันนะครับ พอดีอันนี้ผมดาวน์โหลดเอาไว้แล้ว นี่มาแล้ว Overwatch มีด่านใหม่ด้วย Oasis ว้าว โอเคครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ฝากร้านของผมไว้ด้วยนะครับ สามารถมาหาซื้ออุดหนุน Key Overwatch หรือว่าเกม Steam Origin Blizzard อะไรได้นะครับผม ร้านผมก็ขายอยู่นะครับ ตามนี้เลยจ้ะนะจ๊ะ บาย ไปละ จุ๊บจุ๊บ โอ้ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์กันด้วยนะฮะ แล้วก็นี่ครับ Battle Tag ผม แอดมาได้นะครับผม โอเค ไปแล้วครับ เจอกันในเกมนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ บาย